ล่าสุดค่ะต้องบอกว่าเรื่องนี้ทำเอาช็อกโซเชียลนะคะเพราะว่าแพรรี่ไพรวัลย์ค่ะออกมาประกาศอำลาวงการนะคะโดยเธอค่ะก็ออกมาโพสต์ผ่านทาง Facebook นะคะแพรรี่ไพรวัลย์วรรณบุตรค่ะก็คือต้องบอกว่าปลายปีนี้เนี่ยคงจะไม่ได้เห็นบทบาทหน้าที่ของการเป็นนักแสดงแล้วก็พิธีกรตามรายการต่างๆแล้วเธอบอกว่าทำงานหน้ากล้องมากว่าหนึ่งปีเต็มตอนนี้ใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะที่ดิฉันเนี่ยจะอำลาหน้าที่การงานที่ทำอยู่ณตอนนี้ขอบคุณแสงสีที่สาดส่องเข้ามาตลอดระยะเวลาของการทำงานที่อยู่ในวงการบันเทิงวงเล็บคงจะพูดได้แหละขอบคุณโอกาสและความเมตตาเอ็นดูจากผู้ใหญ่หลายๆท่านซึ่งต้องบอกว่าท่านเองมองเห็นศักยภาพและความสามารถอันเล็กน้อยที่มีอยู่ในตัวของดิฉันนะคะถ้าไม่มีท่านเหล่านี้ต่อให้ดิฉันอยากจะได้แสดงความสามารถแค่ไหนก็คงไม่มีเวทีไหนให้แสดงมีดวงเรืองก็ต้องมีดาวโรยอันนี้มันเป็นของคู่กันนะคะตอนนี้ดูเหมือนว่าดิฉันอยากจะรับบทเป็นดาวโรยแล้วล่ะดิฉันคิดว่าถึงเวลาที่ดิฉันควรจะหยิบหิ้วกระเป๋าสัมภาระและเก็บของนั่งรถกลับบ้านนาที่จากมาได้แล้วต้องบอกนะคะว่าการที่ดิฉันได้มาอยู่ตรงจุดนี้จุดที่ตัวเองกำลังยืนอยู่มันเป็นเรื่องที่เกินฝันมากๆและถึงตอนนี้ก็ไม่ได้มีความทะเยอทะยานอะไรที่ดิฉันอยากจะรับไปมากกว่านี้แล้วค่ะคงต้องขออนุญาตขอบคุณและบอกลากันตั้งแต่เนิ่นๆว่าหลังปลายปีนี้คงจะไม่ได้เห็นดิฉันในบทบาทฐานะของนักแสดงและพิธีกรตามรายการต่างๆอย่างที่เคยได้เห็นมาแล้วนะคะและก็ไม่ใช่เป็นเพราะว่ามีใครที่ไหนมาขับไล่สายส่งดิฉันไปจากจุดนี้ไม่มีค่ะทุกเรื่องเป็นเพราะดิฉันที่ ได้มีการตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วว่าดิฉันต้องการใช้ชีวิตของตัวเองต้องการให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยดำเนินต่อไปแบบไหนด้วยหน้าที่การงานอย่างไรเมื่อตัดสินใจแล้วก็ต้องเลือกแลกค่ะก็คือต้องเลือกแล้วก็แลกนะคะปีหน้าหลังจากที่หมดงานในวงการคงจะมีหลายๆเรื่องที่ดิฉันอยากจะทำและทำเพื่อตัวเองอย่างจริงอย่างจังทั้งการปลูกผมแบบที่คิดไว้นานแล้วแล้วก็การที่ได้อยู่ดูแลแม่ตัวเองซึ่งระยะหลังๆนี้คุณแม่ก็มีการพูดเปรยๆว่ารู้สึกมีความสุขและมีกำลังใจมากขึ้นเวลาที่เหมือนว่าได้อยู่บ้านกับท่านอีกเรื่องนึงก็คือการทำคาเฟ่ร้านอาหารนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความฝันที่เคยสัญญากับตัวเองไว้ตอนเด็กแบบตอนที่สึกใหม่ๆค่ะว่าอยากจะทำคงถึงเวลาที่จะต้องทำตามสัญญาแล้วล่ะขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามและให้กำลังใจกับดิฉันมาโดยตลอดนะคะขอบคุณที่รักและเอ็นดูความเป็นแพรรี่ในตัวของดิฉันขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บทบาทของการทำงานในวงการบันเทิงดิฉันประสบความสำเร็จในแบบที่ดิฉันพอใจขอบคุณค่ะก็ได้ว่าเป็นการออกมาอำลาตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะท่ามกลางชาวเน็ตที่แน่นอนว่าใจหายกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่าโอเคไม่เป็นไรเคารพการตัดสินใจของแพรรี่นะอย่างน้อยไม่ได้เห็นในหน้าจอทีวีแต่ก็ยังมีการได้เห็นในโลกโซเชียลดูได้เหมือนเดิมนะคะก็คือสามารถติดตามเธอได้เหมือนเดิมนั่นเองค่ะ